กับโจรหนูก็ฝากแกปฏิหารสามารถ ง่ายตัวได้ตรงที่ว่าง่ายตัวได้คือโจรนั้นไปอยู่ในกลางตรงหน้าเลยป้าเด็กตายก่อโดดอยู่กลุ่มนึงเนี่ยโจรไปย่อมสุดใจตรงกลางตรงหน้าระวังอยู่ว่าคุณพันมาแล้วปั๊บอันนี้ก็ลาวนะครับแต่ว่าผมโจรลาวปั๊บแกไปยืนชี้ว่าอยู่เลยแกไปทางไหนนี่อะไรเรานั่นเนี่ยก็ว่าแกเป็นคนเดียวมีบนกาตาบนครั้งมาแต่ว่ากับยุงแกว่าแกยอมแกกลัวเพราะนั้นแท้ก็มาอยู่ที่นี่อะไรแบบนั้นนะซึ่งปกป้องคนในพื้นที่อยู่ซึ่งในคุณฐานคุณพันนี่แกจะมาปราบที่นี่ด้วยกันตอนนั้นการติดต่อก็มีแต่เรือนี่เรือก็ไม่ใจสะดวกแล้วมาแต่ละครั้งขวาจะมาถึงนี้ทำให้พวกแต่นี่อยู่นี่มันก็รู้ตัวถึงมากแต่ว่าแกเป็นคนที่ว่าแกกลัวโรคราชางมากที่สุดแกกลัวยุ่งแกกลัวไม่นั่นเนี่ยเมื่อเนี่ยเด็กคุณคิดเราเดียวเนี่ยถ้าไปยุ่งนี่ก็ต้องตอดรองตุ้งเท้าไม่ต้อนเฮ้ยกัดตันคุณพันซึ่งแกหนังอะไรเนี่ยสร้างให้ลูกน้องไปตรงนั้นตรงนี้ได้ดูแลไปแล้วนะแกกลัวโรคเท้าช้างมากแกต้องได้ดูแล
สวัสดีครับ FC ที่ระลึกถึงทุกท่านแอดมินน้องเข้มคนก่อขั้นในแฟนเพจ Rueng Lao Chawปักษ์ใต้ข้อรายงานตัวครับ วันนี้เราจะนำพาพี่น้องไปที่วัดควนป้อม ตำบลเคร็ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช จะมีสิ่งใดน่าสนใจขอเชิญติดตามไปชมพร้อมกันเลยครับ เราข้อตั้งตอนเดินทางจากตลาดอำเภอชะอวดแล้วมุ่งหน้าไปตะดนไม้เหล็ก3032ทางทิศใต้จะเห็นว่าบริเวณซ่องข้างทางจะเป็นบ้านเรือนที่พักอาศัยซึ่งสมัยก่อนจะเป็นป่าพรุนะปัจจุบันจะมีถนนหนทางสะดวกเมื่อย้อนไปในอดีตก็จะมีเรื่องราวนะครับในการสร้างถนนหนทางไว้น่าสนใจ
อ๋อลำบากถ้าบุรุงลำบากคิดว่าหมาท่านเข้ามาในกริ่งนี่แต่เด็กรุ่นป้มนี่แต่ว่าลูกๆไปขึ้นโรงเรียนที่จะอ้วนโอ้ต้องเดินบุกน้ำก้ามกลุ่นถึงนั้นแต่ว่ามาได้ด้นก็เมื่อตอนแต่ว่าน้องบ่าวป้มมาลูกหน้าเจ้าได้เป็นกำนันอันนี้ทำด้นมาตั้งแต่โน้นตั้งแต่โกกยางมาเนี่ยเข้าป้าโผล่มาเลยเป็นป้านั่นตรงนั้นนะแต่เด็กกันเป็นป้าเป้เป็นป้าหมกกรานอะไรป้าไม้ถึงกวัดโจ้ลงโจ้ลงโจ้ลงทีหลัง ไอ้รถไอ้เดินมากว้างไม้เข้าไปเนี่ยกว้างไม้กว้างมั่งต่ำยาวมั่งกว้างมั่งต่ำยาวมั่งไอ้รถเดินก้าวมาเอาดินจากนี้จากกวนนี้กวนกลางน้ำไม่กลางน้ำไม่ยันเห็นเดี๋ยวมาน้ำไม่เดียวอันนั้นก็เอามาเอาดินกวนนั้นแล้วก็ถึงต้มต้อยล่างไปกันนี่ต้มต้อยล่างไปต้อยล่างไปจนตาว่าขึ้นตึงนัวตึงเตดินแกงรถป้านเหมือนไม้ รถมาจากตรงตรงนู้นมาทำด้นอันนี้อ๋อรถมาจากตรงตรงนู้นมาทำด้นตั้งเบยตั้งเลยกว้างลงในโคลนแบบนั้นตึงเหมือนตอนแต่ว่าว่างมันนี่แน่นั่นแต่เด็กลูกเบารถวิ่งเหมือนกับเรานั่งในเล่แบบนั้นยืนขึ้นยืนลงมาเนี้ยเพราะว่าดินมันลงมาได้แน่นั้นโคลนมาก็ตกลงที่บดีใจเรือไปจะวัดเรือก็ไปจะวัดก็ไปคนก็ว่าไปลาดนัดแต่จะวัดแต่เด็กกันตรงไปดังเด็กตีซ้ำมันไม่ใจเรืออันนะแต่เด็กใจเรือป้ายเอาเอง พอ กว่านี้ก็แล้วก็ ใจเรือยนกันนี้
เมื่อเกิดชุมชนผู้คนอาศัยรวมกลุ่มกันและวิถีชีวิตของชาวบ้านด้านอาชีพตีลงตัวดังคำกล่าวว่าถ้าอยู่ป่าผุควนเคร็งก็เสมือนข้าวซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเป็นตู้เย็นของในบ้าน
อันนี้อาชีพดังเดิมซึ่งอันนี้มันมีกล้องเดียวว่าเอาลาบหมาอันคือปึ้งป่าอันเหมือนเด็กเร่งอันยวนหนึ่งเป็นร้อยอันปึ้งมาลงยวนนั้นซึ่ง <laughs> ได้ต่างกับเปล่าๆนี่ปึ้งยวนอันนั้นปึ้งป่าไม่ใช่ว่าปึ้งเลี้ยงมันก็ทำอีบเลี้ยงแบบนี้นู่ปึ้งป่าดิมาจากนู่นเพราะว่าเวลาดูคนไอ้ลมปลัดลงมันเนี่ยเพราะว่าเดือน 7 เดือน 8กันมันมาแล้วเพราะก็ตีปลานูตีทำหน้าป้าเฮ้ยมานี่อันนี้เต่าก็มันต่ำตากหมาไอ้คน โจกลาบมันนะเป็นเจ้าก้องมันมีไม้ทนเยอะๆกันมันมาลงง่ายทุกปีนี่มันไล่รังเลยคือว่าดำปื้นนี่ก็พอเอ้ยขึ้นเลย
กุ้งกลางใหม่ลุ่มพ่อมาได้อยู่ในโรนปะเนี้ยน้ำมันจะจืดนึกปลาลำพันมันอยู่ปะเนี้ยแล้วกับปลาโดนติดไปแถวถุงปัดไปตายไปก็เรียกว่าบ้านถุงปัดปลาดูปลาไหลมากเลยแล้วปลาไหลกามีคุณภาพแล้วเพราะว่าดินมันอุดมไปด้วยแร่ธาตุปลานูถึงพอปลาไหลมันอยู่กุดรูอยู่ใต้ดินถึงนี่มันเป็นแรงที่คุณมันนะครับภาพ
ท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรแต่ก็มีอุปสรรคอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิตนั่นคือมียุงชุกชุมมาก
แต่เด็กก็ถ้าพูดถึงยุ่งแล้วก้นนอนมุงตรงก็กล้วยกลางหลังเดินทางวันนี้ตรงใจไม้นั่นตรงใจใบไม้นั่นขวาดไม่เอานะเรื่องยุ่งในกวนแต่เด็กตัวก็ว่าแล้วกันมาเนี่ยเกรงกันตกตบเนี่ย <laughs> ไม่จะว่าตบก้นไม่ใช่ตบยุง
มีคำกล่าวว่ายุงร้ายกว่าเสือเมื่อมาถึงตำบลเคร็งอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชกับโรคติดต่อที่ยังพอมีอายุนั่นคือโรคเท้าช้างหรือชาวบ้านเรียกว่าโรคตีนโถ
นี่กระเต่านี่ได้ตีนเดินมาจากกระโดดเลยตีนนั้นเป็นกลีบเป็นกลีบนี่ตีนแบบนี้เป็นกลีบเป็นกลีบก็เหยียกลุงโบมาในตัวดังว่าเปื่อนในกวน จ้าย่าลุงโบว่านะอยู่หน้าดอนอยู่หมู่ตามคือว่าแบบเดินแบบนี้ยกก้าไม่ไกลขึ้นซึ่งในอยู่นี่แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งไงที่อยู่ตามุดนะเด็กรุ่นอ่อนว่าเราอันนั้นยังมีอยู่ติด
อายุ7 ปีครับผมเป็นนักเรียนขึ้น1 2 3 4 5 ป.4 ผมก็เริ่มเป็นตอนนั้นคนเป็นกันมากในที่นี้ซึ่งตอนนั้น มันไม่มีอำเภอชะอวดที่ตอนผมเป็นนั้นอยู่อำเภอโน่อำเภอรอนพิบูลเก่งอำเภอชะอวดแล้วแต่ว่าซึ่งไอ้แรงที่เขากระจัดโรคเท้าช้างนั้นอยู่ที่อำเภอร่อนพิบูลตอนนั้นผมต้องกินยาประจำโดยที่ไปเอาที่นู้นที่อำเภอร่อนพิบูลซึ่งเวลาถ้าสมมติเราทำงานเหนื่อยนักเรียนเดินหมากอะไรแบบนี้มันจะมีอาการที่มีก็คือคำเนื้อคำตัวทาน นั่นนะถึงอาการแต่ว่าเราจะง่ายๆไปโดยธรรมชาติของเราก็คือพลิกไฟก็ไฟยางไฟเอาเท้าเนี่ยไปรุมไฟแต่ถึงอันนี้ถ้าว่านอกจากนั้นก็เตก็ช่วยเหลืออยู่ก็คือยาต้องให้กินอยู่แบบปะติดปะตอเลือดก็ต้องบางทีสักเดือนหนึ่งก็จะมาตรวจต้องสองครั้งตอนนั้นนะ
เมื่อเราเดินทางมาถึงวัดควนป้อม ตำบลเคร็ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช จะพบกับความร่มเย็นสวยงามและสัปปายะกับเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ตามไปชมเลยครับ
มันจะปนี้แต่เด็กมันรกถึงเตปลาหลางตรงนู้นมันเป็นป่าเตยตรงนั้นแต่ว่าเตตอนเกียนตาเต้ามันเป็นป่าเตยถึงป้มมันเป็นเด็กวัดพ่อหลวงแก้วอยู่ท่าเกลยนู่นแกมาก้าวท่านี่อยู่ไล่ท่าเนี่ยพ่อหลวงแก้วนะแกไปตายไปทิ้นบุญแต่วัดไวัวมา อันนั้นเราเป็นเด็กวัดอันนั้นพ่อหลวงแก้วอยู่นี่ <laughs> เราอายุ 11 12 ปีอันตั้งเองอันปานแต่ว่าใจตอนเกียนเดี๋ยวเรื่อยๆอยู่อันได้เว้นไว้อันมีโรงเรียนหนูลังตรงนั้นครูไม่รู้กี่ลังเลยวัดควนป้อมนี้ตรงนี้ก็มีแต่ข้างหลังนู้นก็มีตรงนั้นตรงนี้แต่เด็กลงตั้มโกแต่ว่าก็ทำศาลากูเบ้นั้น
กลางๆอันโปรปีแต่ว่าจะไม่แต่เด็กกล่าวอันกล่าวแต่ ผู้ที่ผู้ไรก็มาอยู่นี่กำแดงไม่จะว่ายกนะเรือสำปงมาขึ้นจริงจ้าไหนไหลลำแต่ว่าเราเทียบเปรียงแต่ว่าไม่ได้จดเรือไว้ว่าเรือไอ้ไรถึงงั้นนะปีบนแม่กำนั่นว่าทุกถ้าได้จดเรือจะได้จดชื่อเรือไว้แล้วป่านนี้วัดเราบายแล้วโอ้เรือสำปงแต่ก็ไปขึ้นประตาดเป็นนะแต่เรือสำปงแต่เด็กกันเรือมาล่มอยู่ลุยในนี้เขาลาวหมายปอบกับมันไม่ปอบไม่เคยกุดนั่นเป็นต่างป้านก็ว่าเป็นเล่ตรงนั้นแต่เด็กน้ำล่าล่าได้ปน้ำนองแล้วน้ำเป้นี่แต่มันไม่มีต้นไม้ต้นไรพอน้ำนองเลยก็ไปปลายเม็ดก็เลยไม่เห็นนี่ไม่เคยมี
วัดควนป้อมตั้งเมื่อพ.ศ. 2224 หรือตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้ผ่านการรกร้างมาหลายยุคหลายสมัยผ่านกาลเวลามากว่า300 ปี
มัน วัดนั้นในเด็กเกล้าใน ลุงจำไม่ได้อันวัดนั้นติดมานานแล้วแต่ว่าพอหมดอายุของปตานโจรแต่ว่าอยู่วัดนี้นะแกเป็นคนใจอาคมปลูกปากเก้ เด็กก็ลงไปเล่นนะแต่ว่าแกปลูกปากเก้ว่าแล้วเก้เตียวลอยมันเตียวลอยเล่นอยู่กับเด็กไปนั้น ถ้าแกใจขึ้นเนี่ยต้องขึ้นให้เร็ว <laughs> อันนั้นตรงขึ้นเร็วทำไมอันนั้นเก้ก็ปะเนี่ยถึงแกที่ตายอันตายเพราะในกลองกวนนี้แกไม่นึกว่าเก้อยู่ในกลองกวนเก้ ไม่จะได้กอบแก อ๋อแต่ว่อนอ๋อแต่ว่อนนั้นแกลงไปนั่ง เป็นเชิงเหลี่ยมก็ไปได้ไปอมได้
คือเก้กาบวน
เก้กาบอนนึกว่าก็นึกว่าเก้กับแกไปแล้วตกลงไม่แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเก้แต่แรกบอกโดนจริงอะ
กาป้าก็ไม่อยากจำได้นี่ป้ากาเห็นว่ามันร่างมั่งไม่ร่างมั่งอยู่ปะนั้นเนี่ยเตตรงนี้หลังนึงไอ้นะกุดเล็กๆปะนั้นเนี่ยไม่ใจมีเพิ่งตั้มโรงตั้มก็เตกมุงจากมุงไรปะนั้นเนี่ยเพราะไม่ใจมีคนอยู่นี่ปลาก็จักองจ้ององอยู่ก็ไปย้ายไปแล้วเลย
ต้นตะเคียนหลายต้นอายุกว่า100 ปีที่อยู่ในบริเวณวัดนะได้ถูกอนุรักษ์พิทักษ์ไว้ให้ร่มเงาและต้นไม้ที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดควนป้อมนั่นคือต้นมะขามป้อม
แต่ก็แรงว่ายายปอมยายปอมเนียนแกว่าแกมาตามก้นโปเมลูก ตึงเรือมาล่มตรงนั้นเนี่ย
แกยกก้องไปดูประตา
ไปก้องไปจูประตาดเสร็จแล้วพวกแกตายลูกแกตายตึงแกเอาอื่นนั่นเนี่ย เป็นเรียนนั่นนะตึงแกมาโลบละอื่นที่นี่ มันนี่เป็นบันปลือก็เราก็ไม่รู้นั่นแต่ว่า
ควนป้อม ก็ว่าควนมาเรานี่มันมีทั้งหมดเก้าควนของตำบลเคร่งนี่มีควนชิงควนป้อมควนไส้ควนรามมีทั้ง มีเก้าควนทั้งหมดซึ่งควนป้อมนี่ ในบนยอดควนทุกมันมีต้นหมากก้าป้อมอยู่หมากการนั้นนะคือเรียกว่าควนป้อมไม่ปานนั้นควนยาวครับพื้นที่ยาวๆเขาเรียกควนยาวไปเลยนั่นนะควนเคร่งนึงควนเคร่งนี่ก็ว่าจากชุมชนเดี๋ยวไล่ชุมชนมาอยู่กันก็มันสูงกว่าเพื่อนนั้นแต่แรกมันเป็นทะเลทราบถึงก็อยู่กันตรงนั้น อยู่แล้วกันรักกันเขาผูกพันกันก็เรียกว่าจากว่าคงเคร่งนี่คือความเคร่งนะความเคร่งของชุมชนแต่นั้นเราเคร่งกันคือรักกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับท้องถิ่นก็คือพ่อท่านในบัวกับเรื่องราวสืบต่อกันมาไว้น่าสนใจ
ตั้งบรมร่มกับแต่ว่ารุ่นเมตาเราก็จำไม่ได้ว่าพอตานในบัวนี่ คือใครแต่ว่ามันรุ่นเรานี่มันพระเอิญพระทองกันจำได้พระเอิญพระทองแต่เล็กรักเด็ดจริงหรอกบ้าแต่วัดร่างนี่ ก็มาเยอะ ไปไหว้วัดเดิน เยอะไม่เกินนั่น เยอะไม่เกิน
นั่นมาแล้วครับไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า ด้านนั้นคือใครแต่ก็คำนวณกันว่าท่านองค์นี้น่าจะมีเขาก็วินิจฉัยก็วิเคราะห์กันนอนว่าต้องเป็นบุคคลที่น่าจะเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นตำนายเป็นตำรวจอะไรประมาณนี้เพราะว่าในที่เขาก็เป็นศัตรูไปแล้วซึ่งเราเพราะว่านั้นเขาทำเป็นรูปทหารรูปปืนรูปไรวายประมาณนี้เขาว่าถ้าเป็นแกเป็นคนที่ว่ามีอะไรประมาณนั้น
มันก็มาบนบานกันมากเรื่องเจ็บกายไม่บายก้องเตี้ยก้องให้นี่บนได้
ความศักดิ์สิทธิ์ของพระในบัวพระในบัวที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือเขาเล่ากันว่าตอนนั้น มีศิลปินก็คือนั่งตะลุงมโนราที่ไปที่อื่นถ้าว่าผ่านที่เช่นมาจากวัดที่ไปวัดไร่มาเนี่ยตรงผ่านทางนี้เดินไปได้วะฮะเพราะว่ามีเรือขึ้นตรงนี้แหละค่ะเดินไปนู่นไปลงเรือปานุราตรงช่วงนี้เดินเขาว่าตรงแก่ครั้งถึงขนาดที่ว่าจะต้อง เล่นดนตรีก็ เรียกว่าขึ้นเครื่องตั้งเสร็จมีศาลาอยู่ลงกันตรงเนี้ยแต่ว่าโดนงั้นนะหน้าวัดแล้วก็ต้องมาตั้งเครื่องไง สักชุดหนึ่งกีฬาครับเป็นตะไว้แล้วก็ไปได้แต่ว่าถ้าคน วัดไหนไม่บอกนี่ขนาดไหนไม่บอกนี่ จะไม่ให้ไปทำพิธีต่างๆ จะต้องมีอันเป็นไปอะไรเรานะ
โบราณวัตถุภายในวัดควนป้อม ตำบลเคร็ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช อีกอย่างนั้นคือพระเงินพระทอง คาดว่าได้สร้างมาหลายร้อยปี อาคารสถานอันโดดเด่นที่เห็นสวยงามตระการตา นั่นคือโบสถ์ของวัดควนป้อมที่ชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนได้รวมแรงรวมใจกันสร้างเกือบเสร็จสมบูรณ์นะใช้เวลาอย่างรวดเร็ว และนี่คือโบสถ์นะครับ ภายในโบสถ์ของวัดควนป้อมนะครับ อยู่ตำบลเคร็ง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ภายในจะมีพระโบราณนะครับ สามรูปนี้เป็นพระคู่กับวัดมานะครับ ข้างซ้ายขวาก็คือพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะ อัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวานั่นเองนะ ภายในโบสถ์หรืออุโบสถวัดควนป้อม จะเห็นว่านะเป็นสวยงามมากนะครับนะ สวยงามมีความวิจิตรงดงามนะ ทราบว่าสร้างมานะ 2 ถึง 3 ปีเท่านั้นนะครับนะ โดยความร่วมแรงร่วมใจกับนะพุทธศาสนิกชนนะ และก็ชาวบ้านร่วมกันนะมอบนะถวายเงินทองนะครับ หรือว่าทอดกฐินนะ ได้สร้างอย่างรวดเร็วทีเดียว